โอ้โห Predator ก็มาครับ นะฮะ เนื่องจากว่าที่ดาวไม่มีงานนะฮะต้องมารับจ้างแถวนี้นะครับที่แอดไว้นะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ iCareuphone TV นะครับวันนี้ผมมาอยู่ในงาน Commart นะครับที่ไบเทคบางนานะฮะ Commart Game On นะครับจัดในวันที่ 24-27 พฤศจิกายนนี้นะครับซึ่งก็เป็นช่วงปลายปีเนาะก็จะมีพวกสินค้าลดราคานะครับผมแบบพวกที่แบบออกภายในปีนี้เนาะแล้วเดี๋ยวปีหน้ามันก็จะมีรุ่นใหม่แล้วเงี้ยเขาก็จะเอามาลดราคานะเผื่อใครเนี่ยอยากจะได้แบบสินค้าแบบที่เพิ่งออกปีนี้เนี่ยแล้วอยากจะได้นะฮะแล้วก็มันจะมีสินค้าเนี่ยมากมายนะมาแสดงโชว์ในงานนะครับผมเพราะว่าอะไรปกติถ้าเราไปดูแบบพวกตามห้างหรือว่าตามร้านเล็กๆในห้างเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีแบบเขาเรียกว่า สินค้าตัวอย่างหรือว่ารุ่นต่างๆให้ดูมากมายขนาดนี้นะฮะแต่นี่คือเขามาจัดเนี่ยมันก็จะมีสินค้าแบบอุ้ยมากมายหลากหลายนะทุกอย่างมาโชว์ให้เราดูนะฮะได้เลือกจับได้ลองแบบดูตัวจริงกันก่อนนะครับแล้วก็ใครเนี่ยที่มาในงานนี้ก็จะมีพวกโปรโมชั่นเกี่ยวกับพวก บัตรเครดิตเนาะแล้วก็พวกแบบ ไอของแถมต่างๆมากมายนะฮะแล้วก็มาดูของสวยๆงามๆในงานได้นะครับผมยังไงเดี๋ยวผมจะพาลองเข้าไปดูนะครับว่าในงานเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับพวกโน้ตบุ๊กอุปกรณ์ gadget ไอทีต่างๆนะครับผมไปดูกันเลยครับ บูธใหญ่ๆนะฮะ JIB นะครับโอ้โหคนมาซื้อกันแบบว่า รอคิวกันเนืองแน่นเลยนะครับนะฮะแต่ว่าคนสนใจเรื่องไอทีจริงๆครับช่วงนี้ครับ เดลนะครับผมที่งาน Commart นะฮะก็มีแบบโหโปร ลดราคามากมายนะครับผมนี่สวยๆเลยนะครับ เครื่องสีชมพูนะครับนี่ราคา แล้วก็เห็นตัวหนึ่งนะฮะนี่เดล หมื่นนิดๆเท่านั้นเองนะฮะก็ถือว่าใช้ได้นะครับคือมาตรฐานการดูแลนะครับของพวก service ต่างๆเขาเนี่ยผมก็ชอบเดลนะฮะ นี่ฮะราคาไม่แพงนะครับเดล แต่ว่าพวก gaming นะฮะ gaming notebook เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะครับว่ามีตัวไหนกันบ้างนะฮะนี่ดูตัวนี้ก่อนนะฮะ ผมว่าคือรูปร่างเขาพัฒนาขึ้นแล้วนะฮะแต่ก่อนเดลออกแบบรูปร่าง gaming ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ฮะแต่นี้คือ ดูแล้วรู้เลยว่าเป็น gaming นะฮะ รูปร่างนี่ถอดแบบมาจากคล้ายๆ Alienware เลยนะครับเนี่ย เอาเรื่องเอาเรื่อง บูธ JIB นะครับผมแบบใหญ่ๆอลังการเลยนะฮะของเพียบเลยนะครับ ผมมีทุกอย่างฮะ นี่โน็ตบุ๊กนะครับผมหรือว่าจะเป็นพวกiPad อะไรเงี้ยนะครับผมของ Microsoft ก็มีนะครับ Microsoft Surface นะฮะ ใครอยากใช้งานคอมแบบพกพาเล็กๆนะครับ ก็มาดูได้นะครับ แฟลชไดรฟ์นะฮะไซส์ใหญ่ๆความเร็วใหม่ๆนะครับ ก็มีหมดนะครับดูราคาดูราคา นี่ เผื่อใครแบบเก็บข้อมูลนะฮะตัดต่อวิดีโอส่งข้อมูลอะไรเงี้ยใช้แฟลชไดรฟ์ก็ลองมาดูได้นะครับ ราคาเมมกล้องนะฮะโอ้มีตัวราคาก้าวกระโดดด้วยนะฮะ ใช่ไหมเนี่ย แต่มันมีความเร็วสูงนะครับ สมมุติว่าถ้าเราดู128เท่ากันนะฮะลองมาดูตัวนี้นะฮะ อันนี้ความเร็วก็จะแบบ drop ลงมานะฮะแต่ราคาเท่านี้นะครับ ก็มีเก้าอี้ gaming สวยๆนะครับแบบเผื่อใครทำงานหรือเล่นเกมนานๆนะฮะ ลองมาดูนะครับผม สวยๆนะ ให้มาลองนั่งกันได้นะครับ นี่มีเพียบเลยนะครับมาลองนั่งกันได้นะครับผม ก็มาลองนั่งเก้าอี้ในงานได้นะครับสบายๆอยู่เหมือนกันนะฮะเก้าอี้นี้จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ลองเนี่ยเราไม่รู้นะฮะมันซื้อออนไลน์ไม่ได้ต้องมาลองเท่านั้นทีนี้ ในเขาเรียกว่าในปกติเนี่ยเราจะไปหาเก้าอี้เยอะๆอย่างนี้มาลองได้ไงว่าเฮ้ยตัวไหนเหมาะกับเราที่สุดนะฮะในงานนี่แหละครับมีเพียบเลยครับมาลองนั่งกันได้นะครับนี่ที่บูธ JB นะครับ โอ้โหแม้แต่เก้าอี้ gaming นะครับนี่ดู ก็มีมาให้เลือกด้วยนะครับโอ้สมชื่อ Game On จริงๆครับ Commart Game On อันนี้ก็เป็นแบบปรับความสูงได้นะคือปรับความสูงได้มันทำให้เราเหมาะกับสรีระของเรามากกว่านะครับ แต่ราคาก็สูงเช่นเดียวกันนะฮะนะ ดูราคานะครับ แล้วก็มีเคสสวยๆมาโชว์นะครับ สวยเลย สำหรับนี่เลยครับเคสแบบโอ้โห อวกาศไปเลยนะฮะ ลำยุกสวยๆนะไฟ ยูเบลนะครับผมนี่ปกตินี่จะเป็น power bank เนาะนี่มาเป็นแบบตัวเบลเลอร์เลยนะคล้ายๆ power bank นี่แหละแต่แบบใช้เสียบปลั๊กทำอย่างอื่นได้เยอะนะครับเวลาพกไปตั้งแคมป์หรือไปในที่ที่ไม่มีไฟฟ้านะฮะ ก็ power bank ลายน่ารักน่ารักนะครับ เยอะแยะมากมาย นี่ เนี่ยนะครับจอนะครับ เยอะเลยสวยๆนะครับเผื่อใครแบบ อยากจะหาซื้อจอแล้วก็แบบไม่รู้จะไปดูตรงไหนนะครับผมนี่มีให้เลือกหลากหลายเลยนะครับ ดูเยอะไปถึงนู่นเลยครับคือแบบ มาเปรียบเทียบกันได้นะฮะชอบสีจอแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เห็นไหม แจ่มๆทั้งนั้นนะครับ จอนี่เป็นอุปกรณ์ที่ เขาเรียกว่า ถ้าเราแบบซื้อแล้วเนี่ยไม่ค่อยเปลี่ยนนะฮะก็คือ ใช้ยาวๆเลยฉะนั้นมาเลือกดูครับดูด้วยตาตัวเองเลยนะฮะสัมผัสรูปร่างหรืออะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ดูนะว่าชอบตัวไหนเป็นพิเศษอะไรเงี้ยนะครับ อุปกรณ์เกี่ยวกับพวกตัดต่อวิดีโอนะครับ live stream นะครับผม นี่ก็มีนะฮะที่บูธ JIB นะครับลองดูนะครับ HP แบบราคาไม่แพงนะสำหรับแบบ ทำงานอะไรเงี้ยก็มีนะฮะ คือเขาก็มี On-site Service นะ HP เนี่ยเผื่อแบบว่าใครซื้อไปแล้วแบบอุ่นใจในการใช้บริการของเขาเนาะ นี่ตัวเล็กๆก็มีนะฮะตัวนี้เป็นเหมือนจอกระจกเลยนะจอแบบใส่กิ้งเลยอ่ะ ตัวนี้นะฮะ จอใส่กิ้งเลย เครื่องพิมพ์ HP นะครับผม ถ้าใครอยากหาแบบเลเซอร์นะฮะ นี่มีทั้งสแกนเลเซอร์ด้วยราคาเท่านี้เองนะครับ ได้ทั้งสแกนและเลเซอร์คุ้มจริงๆเลยครับที่เป็นHP นะฮะ นะฮะ ก็โน็ตบุ๊กราคานี่คือค่ากันหมดเลยนะครับแบบประมาณว่าราคาเดิมไม่ขายนะฮะราคาใหม่ล้วนๆครับ ลองมาถามราคากันดูนะครับพูดง่ายคือ ราคาเดิมอันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับไม่ใช่แล้วต้องมาดูราคาใหม่นะครับ เนี่ยนะครับใครชอบความคมของจอนะครับ ASUS นะฮะ VivoBook จอ OLED นะครับ ถือว่าแบบสีสันสดจริงๆ เลือกเลยครับตามสเปคและราคาที่คุณต้องการนะฮะ นี่ให้ดูสีสัน สุดๆสุดๆ ในงานนะครับก็มีบูธนะฮะสามารถที่จะมาตรวจเครดิตบูโรได้นะครับ เผื่อใครอยากทำพวกบัตรเครดิตหรืออะไรเงี้ยนะครับเช็คสถานะตัวเองได้เลยนะครับ MSI นะฮะก็เป็นอีกค่ายหนึ่งนะครับที่มานะจริงๆมาโชว์เกือบทุกบูธแหละแต่ตรงนี้จะเป็นบูธ MSI เลยนะ ก็โชว์เฉพาะจอเอ่ยคีย์บอร์ดเอ่ยโน้ตบุ๊กเอ่ยนะครับผม นี่ ตัวเล็กๆนะครับ MSI นะฮะ นี่ คอมตัวเล็ก MSI ก็มีนะครับผมจริงๆก็มีพวกราคาดีๆด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเดี๋ยวเดินไปดูนะครับ นี่นะครับ นี่ MSI ราคาดีนะครับ คาตานะ นะครับ บราโฟนะอันนี้สำหรับคนที่อยากได้บางๆนะฮะ เกมแบบบางๆ นี่เลยนะฮะ มีโปรนะฮะเยอะแยะเลยนะครับ MSI ลองมาดูได้นะครับมาโชว์ในงานนี้เพียบ นี่ครับ MSI รุ่นนี้นะฮะสเปคก็คือสุดทุกด้านนะฮะดูจอ OLED นะครับผม GeForce RTX 3070 นะฮะ Ti แล้วก็ Core i9 นะฮะนี่ Gen 12 เลย 15.4 OLED นะครับ Quad HD ด้วยนะครับผมMemory นะครับ เห็นไหมทุกอย่างเลยนะฮะอัดสุดมาเต็มหมดเลยราคานะฮะ ราคานี้เลยแต่ว่าในงานมีของแถมหรือว่าขอส่วนลดได้นะฮะลองมาดูนะครับผมใครอยากได้โน็ตบุ๊กแบบสุดๆก็คือตัวนี้เลยฮะ นี่นะครับก็ติดนะฮะราคาลดจากป้ายกันไปเลยนะครับนี่ที่งานนะฮะ นะครับที่บูธ iStudio นะฮะก็มีเครื่องนะลดนะราคาเลยอันนี้ไม่ติดสัญญานะเป็นราคาเขาเลย นี่พวกเครื่อง demo ก็มีนะครับราคา มาดูครับราคา ลดของตัว iStudio นะฮะดูนะครับ ใครสนใจตัวไหนกันบ้างนะครับมีลดนะฮะส่งท้ายปีครับ ที่บูธ IT City นะฮะก็แน่นอนก็มีอุปกรณ์ประกอบคอมต่างๆนะครับมากมายแต่ว่าบูธนี้ผมรู้สึกว่าเขาจะมีแบบว่า ค่ายเกี่ยวกับปรินเตอร์นะนี่มี Ricoh Canon Epson นะครับผมมีมาโชว์เยอะเลย Brother แล้วก็ HP นะครับผม HP อยู่ตรงนู้นนะฮะ ก็ถ้าใครสนใจมาดูเครื่องปริ้นในงานนะก็มาดูที่บูธ IT City ได้นะครับผม โซนสำหรับคนทำงานด้านวาดภาพนะครับนี่ ที่ IT City นะ ก็มีมาโชว์นะครับอุปกรณ์วาดภาพนะฮะหลายรุ่นหลายอันเลยนะครับ นี่นะครับเผื่อใครสนใจอยากจะมาดูพวกอุปกรณ์วาดภาพนะฮะ นี่ จริงๆถ้าใครเป็นช่างนักวาดเนี่ย ต้องชอบแน่ๆนะครับมันจะง่ายกว่าจับเมาส์เยอะเลย โอ้โห ดูนะครับ คีย์บอร์ดเมาส์สีสันสดใสนะครับเผื่อใครแบบสนใจนะฮะน่ารักน่ารักนะครับเพิ่มสีสันให้การทำงานนะครับ Speed Clearance Sale นะครับโอ้โหลดกันแบบว่าที่เคยราคาสูงๆนะฮะมานะฮะดูแม้แต่ CPU นะครับ
นี่ไง
นี่ CPU
กราฟิกต้องใช้ Wacom
ก็มี
นี่กราฟิกต้องใช้ Wacom
ลดราคานะครับลองดูนะครับ ใครแบบอยากได้แบบว่า CPU ราคาไม่แพงนะครับลองมาดูได้ครับ แม้แต่โน็ตบุ๊กนะฮะ Speed ก็เอามา clearance sale นะครับลดราคาลองดูนะฮะ อาจจะมีแบบ ตัวที่ถูกใจนะครับผม โอ้โห มีอีกมากมายนะครับ clearance sale ไปเลยครับแบบว่าใครที่แบบว่ารับแบบ รุ่น Gen 11 ได้นะก็ถือว่ามีราคาถูกมาให้เลือกนะฮะ บูธ DJI นะครับก็มีนะฮะแต่อาจจะไม่ได้แบบโชว์เยอะมาเป็นบูธใหญ่เนาะ ใครสนใจก็มาดูได้นะครับ
ใช้งานยังไงครับ แต่ถ้าไม่ได้ใช้งานเยอะอะไรมากก็อันนี้ มีส่วนลด แล้ว ประกันอะไรยังไงบ้าง มีลง
อีกหนึ่งโน้ตบุ๊ก gaming นะฮะ ดูครับ โอ้โหก็ทำลายมาแบบ เอกลักษณ์จริงๆอ่ะ นะฮะหลังจากที่เขาทำรูปร่างนะฮะคล้ายๆแบบ Alienware ไปแล้วอ่ะมาดู Alienware เหมือนกันไหม นี่ นะฮะ แล้วดูด้านหลังนะครับ Alienware นะฮะ เป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ นี่ Dell เดี๋ยวนี้ทำเหมือนกันโอ้โหไหนๆแบบ Alienware ก็ฮิตแล้วนะนี่เท่ากับว่าด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีช่องเสียบนะ นี่ เดี๋ยวให้ดูใหม่ เห็นไหมฮะสายเสยอะไรก็ไปเสียบข้างหลังนะครับผม เคสไว้นะครับโน้ตบุ๊กก็มีเกือบทุกแบรนด์นะฮะHP Lenovo Huawei นะครับ ASUS นี่ Acer นะครับ ก็มาดูได้นะ MSI อะไรเงี้ยนะครับก็ทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าโปรไหนที่ชอบแล้วนะฮะนี่แบรนด์นี้ของ Gigabyte นะฮะ โปรพวกบัตรเครดิตนะฮะพวกเงินคืนเนี่ยของแต่ละเขาเรียกว่าแต่ละธนาคารนะ ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมอย่างที่บอกฮะ มาพวกงานพวกนี้นะมันจะมีโปรแบบว่า เครดิต cashback หรือว่าผ่อน 0% นะฮะอะไรเงี้ยได้เป็นพิเศษกว่าปกติ แบรนด์ไอว่านะฮะก็สมัยก่อนก็ในไทยก็ดังนะนี่ปัจจุบันนะฮะ ลำโพงเขาก็มีหลายรุ่นนะฮะลองมาดูได้ครับหลายราคาเลยครับสวยๆเหมือนกันนะ สายเกมก็มีนะครับผมในงานนี้นะฮะ ดูนะฮะ Nintendo Switch นะครับผม นี่ สมชื่อ Game On นะฮะ Commart Game On นี่ก็2 ทุ่มแล้วนะครับ2 ทุ่มแล้วคนยังแบบเยอะอยู่เลยนะมาซื้อของกันเยอะเลยแสดงว่าคนสนใจอุปกรณ์ไอทีกันเยอะเหมือนกันนะฮะช่วงนี้นะฮะอาจจะแบบว่าเอาไปใช้แบบทำพวก ออนไลน์อะไรอย่างนี้กันหรือเปล่านะฮะเยอะแยะเลยนะครับ2 ทุ่มแล้วยังเหมือนแบบกลางวันอยู่เลยมาเดินกันเยอะมาก
สำหรับ Advice นะครับผมก็จะมีบูธนะฮะให้สำหรับเอาใบเสร็จเนี่ยที่ซื้อกับเขาเนี่ยนะฮะไปร่วมสนุกเล่นเกมนะครับชิงรางวัลต่างๆกันนะครับก็มีทั้งเกมต่อยเกมยิงอะไรเงี้ยนะครับลองไปดูได้นะครับผม สำหรับตัว Commart Game On เนี่ยนะครับก็มีพวกอุปกรณ์ IT gadget ต่างๆนะมาให้เราเลือกซื้อเลือกหากันมากมายเลยนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยก็ไปดูได้ที่ไบเทคบางนานะครับผมเอาละครับสำหรับบอกวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ